มาชงชากับ Suzie นะคะ นี่ นี่เป็นนมขนม ใส่นมไปหน่อยนึงเนาะ นี่นม เอ๊ะโอเค เล็กน้อยพอค่ะ ส่วนชาเราก็คนๆมันหน่อยนะคะ มันสีให้เป็นชาหน่อยอะค่ะ ไม่ได้น้ำร้อนนะ นี่ ดูที่สีชาเป็นยังไง นี่นะ จุ่มๆลงไปเนาะ สักหน่อย อ่ะ เรามาดูกัน Mm, not that not that strong.
Mm. Stir it.
Mm. I love the stirring. Stir out of it. กินบรรยากาศชายทะเลนะคะคุณพี่ อ้าวอ้าวอ้าวพัวพันกันหมดแล้ว อ้าวอ้าวชงกันไปชนกันมาพัวหมดแล้ว อ้าว นี่ โอเค ลองใหม่ค่ะ ลองใหม่ โอเค
Bit better.
ดื่มกันนะคะ ติ้ง ติ้ง อืม very nice.